สวัสดีครับผม
บอสโจ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับบอสโจนะคะ จะมาพูดคุยเรื่องเพลง ยืนหนึ่งแมนเขายืนเมาแมนอายค่ะบอส
ครับ
พรุ่งนี้เวลาเก้าโมงเช้านะคะ
ลาก็ขอกำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ที่ได้ลามีมือนี้เก้าโมงเช้าลาก็ขอกำลังใจถ้าว่ามีลากับว่ามีพ่อพ่อแม่แม่กับว่ามีลาในมือนี้ลากับขอบคุณหลายๆขอกำลังใจยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอายเด้อครับเก้าโมงเช้าครับกำลังใจเขาหลายๆแช่
บอสคะไอพี่ดอยขอถามเนี่ยจากมีกระแส
ครับ ถามจริงตอบตรง
ค่ะถามจริงตอบตรงนะคะบอสมีความรู้สึกจังไหนที่ว่ามี
ครับ
เอฟ ซี ฝ่ายหนึ่งเพิ่นว่าเสียเอาแต่ลูกบ่เอาพอนี่ค่ะ ปั่นแต่เพลงลูกว่าปั่นเพลงพอนี่
โอ้เป็นคำถามที่แบบแบบแบบเป็นคำถามที่แบบว่าแบบกล้าถามมาก
ค่ะ
เพราะมันเป็นรายละเอียดอ่อนไงแต่ว่าเป็นคำถามที่ตรงมาก
ค่ะ ค่ะ
หมายถึงว่าขอโทษคำถามอีกครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องรายละเอียดอ่อน
ค่ะว่า เอฟ ซี บางส่วนเนาะค่ะ ว่าจะปั่นแต่ลูกเสียเอาแต่ลูกสาวเอาแต่อีหลาอุ้งอิงบ่เอาเพลงพอบ่ปั่นเพลงพอจังสี่ไหมค่ะ
ฮักแต่ลูกบ่ฮักพ่อดอกประมาณนี้เห็นบ่
เอออ่าแม่นประมาณนะคะ
ผม ผมว่าเนาะเอาตรงๆ
ค่ะ
สำหรับผมจากใจจริงเนาะ
ค่ะ
ผมว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลไหมความมักความฮักนี่ถึงจะครอบครัวเดียวกันอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ฮักกันเห็นเพิ่นจะได้เฮาสิไปบังคับให้เพิ่นฮักก็บ่ได้
ค่ะ
ครับแต่ว่าผมบ่ได้บังคับให้คนมาฮักผมแต่ว่าในกรณีบริบทนี้ผมแค่ขอแค่แค่นั้นล่ะผมบ่ถึงขนาดต้องต้องมาบังคับให้มารักผมแต่ว่าขอแค่มาแชร์ให้ผมก็ได้ในฐานะที่บ่แม่นการทวงบุญคุณเด้ถือว่าคุณงามความดีผมอาจจะมีอยู่เนาะสำเพิ่นฮักลูกสาวเด้คุณงามความดีที่เขาเฮ็ดให้ลูกสาวที่ทำมากับลูกนะครับจนลูกมีชื่อเสียงขนาดนี้แล้วก็ต่อยอดไปด้วยกันกับวงมันก็เลยนำเพิ่งเรียกเสียเบิ่งปลาครับก็คิดว่าคุณงามความดีเขาพอกับสิมีเพิ่นก็สิแค่ให้อยู่ดอกแต่ว่าบ่เรื่องฮักไม่จำเป็นก็ต้องมาไม่จำเป็นต้องมาฮักผมขนาดนั้นหรอกครับผมเข้าใจอยู่ผมรู้ตัวเองอยู่ครับรู้บริบทของตัวเองอยู่แต่ว่าไม่ได้บังคับไม่ฮักแต่ว่าขอให้แชร์แค่นั้นแหละครับ
ก็สิบ่อยาก
ขอให้แชร์เพลงแชร์ผลงาน
ก็สิบ่อยากเห็นลูกกับพ่อไปนำกันบ่เออ
แต่ว่าตามความเป็นจริงสแมนมันอยู่ที่มุมมองไหมครับอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนว่าอุ๋งอิงไทม์ไลน์มาจากไหนชีวิตจริงมาจากไหนจุดเริ่มต้นมาจากไหนมวยดีมันก็ต้องมีพี่เลี้ยงนักฟุตบอลเก่งได้แชมป์มันก็ต้องมีโค้ชมันก็ต้องไปน้ำกันแต่ว่าไปด้วยกันบางคนอาจจะแบบว่าคือฉันไม่มาไผ่แล้วฉันไม่เอาไผ่แล้ว
ค่ะ
ฉันเอาแค่อุ๋งอิงคุณก็ไม่ผิด
ค่ะ
นะครับเขาก็ขอบคุณที่ฮักลูกสาวเขาพร้อมแต่ว่าก็คือบริบทนี้ผมก็ไม่ได้บังคับให้ผมว่าแต่ว่าผมขอแค่แชร์ผมแชร์ผลงานแค่นั้นแหละผลงานพ่อของอุ๋งอิงจะไปเอาแมน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พ่อกับลูกอ่ะ
แม่นไปน้ำลูกเอาหักลูกจัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปน้ำน้ำพอจักห้าเปอร์เซ็นต์เป็นพ่อหักแต่ว่าก็แบบว่าพ่อได้ เหลือพื้นที่ให้พ่อไปน้ำจะห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้ดอก
ค่ะ
บ่จังไดก็สร้าง
ครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับลูกสาวนะลูกสาวคือสุขกับพ่ออยู่คือสุดยอดอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับแต่ว่าคือ เอฟ ซี บางคนที่พี่หน่อยอาจจะเห็นทางด้าน ทางด้านในผู้ใดผู้นี้บอกฟังบอก
ค่ะแมนค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเราไม่โกรธไม่เกลียด
ค่ะ
แต่
เราขอบคุณซะด้วยซ้ำที่รักลูกสาวเรา
ค่ะ
แต่ว่าก็เชื่อว่าทั้งหมดทั้งมวลน่ะ ถ้าตัดประเด็นทั้งหมดทั้งมวลออกผมเชื่อว่าอยากเห็นพ่อกับลูกไปด้วยกัน
ค่ะ
อ่าคือมันเป็นแค่อารมณ์แค่นั้นนะผมว่า
คือให้ไปน้ำกันเลยพอ
แต่ถามผมถามผมพูดแบบจากใจจริงๆนะ
อืม
ค่ะ
ที่อื่นผมไม่ได้แย่งผมพูดเหมือนกระทั่งการพรีเซนเตอร์เหมือนไปศิลปินผมไม่ได้ไปเกาะลูกนะครับผมมีค่าตัวของผมนะครับ
ค่ะ
พรีเซนเตอร์เพิ่งกติมาให้ ของพ่อโจด้วยครับ
ค่ะ
อุ๋งอิงก็ส่วนอุ๋งอิงพ่อโจก็ส่วนอุ๋งอิง คนละส่วนครับไม่ใช่ว่าตีค่าตัวมาแล้วก็พ่อโจไปเกาะกับลูกแล้วผมอยากไปหลายทีผมไปเพื่อจะไปแบบไปดึงค่าตัวลูกไม่ใช่นะครับมันมีค่าตัวของมันอยู่ถามผมผมก็ไม่ได้ดังเหมือนลูกหรอก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าผมคนเคยดังมาก่อน คนเคยดังไงว่าที่จบแบบเท่เราสามารถพูดได้ว่าเขาเอาลองปัจจุบันตัวเมืองหรือเราในฐานะอีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ปลูกปั้นลูกแต่ว่าในตอนนี้มันไม่มีความกระหายที่อยากดังดอก
ค่ะ
แต่ว่าการทำผลงานชิ้นนี้คือ เฮาอยากเห็นผลงานของเฮา
ค่ะ
แล้วมันไหลต่อมาจบไปเท่แล้วก็ถือว่าเหมือนอุ๋งอิงพูดละ คือแบ่ๆนี่แหละสิภาพพอดัง
ค่ะ
เออมันก็เลยมานำกันแบบนี้
ค่ะ
ครับเหมือนเราไปกับอุ๋งอิง ไปก็คือแต่เข้าไปเหมือนวงเราก็เป็นคนจัดสคริปต์ดูหน้างานต่างๆเปิดตัวอะไรต่างๆก็ไปกับลูกก็เปิดตัวลูกดูสคริปต์ หลายอย่างหลายแนวครับเพื่อความมั่นใจเพื่องานออกจะได้มาสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
และเราก็มีค่าตัวของเรา ครับ
คือค่าตัวนี่คนละส่วนพ่อกับลูก
คนละส่วนครับ
คนละส่วนนะคะ
คนละส่วนครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าน้าจอย
และผมพอประเมินรู้ว่าค่าตัวอูยิงจะเหมาะที่เท่าไหร่ค่าตัวพ่อโจเท่าไหร่จ้างสองพ่อลูกอยู่ที่ประมาณที่เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมีราคาของมันอยู่ไม่ใช่เห็นอุ๋งอิงดังแล้วพ่อโจไปงานกับลูกแล้วก็แบบว่าพ่อโจจะไปเกาะลูกหรือไปเบียดเบียนค่าตัวลูกมันคนละส่วนกันครับ
ค่ะ ค่ะ และ
ผมอยู่กับวงการมานานผมรู้ว่า น่าจะพอรู้ว่าค่าตัวใครอะไรยังไงประมาณไหนศิลปินยิ่งผมอยู่กับออนไลน์อยู่กับเห็ดแล้วยิ่งเสิร์ชศิลปินมาว่ามัน
ค่ะ
โอ้ยตัว ตัวภาคเมืองไทยในศิลปินอีสานเขาจะไป
อ่าน้าจอยคนละคำถามถามมา
ครับอย่างกระบับน้าจอยครับมี มีคอมเมนต์มีอะไรยังไงแบบไหนที่เจอที่นั้นบ้างครับ
เป็นคิดจังไดครับคอมเมนต์ที่ทางโลกของที่เห็นเห็นที่อยู่ใน
ไล่สดซื้อเลยได้นะ
หมายถึงว่าไงนะ
ไล่สดนี่มีคอมเมนต์ทางลบทางอย่างบอดคิดแบบไหนครับหรือจังไหนครับ
อ๋อ เอาจริงๆนะพูดแบบจากใจจริงนะ มันไม่มีเหตุผลที่ยังที่จะไม่คิดหลายมากมายหรอก เพราะว่าเราก็ถือว่าอยู่วงการนี้มานานแล้ว ครับอยู่วงการนี้ครับเพราะสิหูว่ายังเป็นอย่างสิ่งไหนควรวางสิ่งไหนควรปงสิ่งไหนควรเอาขนาดเรากินปลาทูเขาก็ยังกินเขายังบ่เอากินก้างเขากินสมเขาก็ยังบ่กินเม็ดไข่เม็ดออกอันนี้ก็เหมือนกับเราอยู่กับโซเชียลเราก็พอรู้ว่าสิ่งไหนวางแต่ว่าบางครั้ง ผมเป็นคนตลกหกหกห้า ในการสร้างสีสันในการม้วนเส้นสังคอนเทนต์กับมีคิดแก็บหยอกไปแน่
ค่ะ
ครับถามว่าเหมือนกับบ้านของบ้านฉิวยังอะม้วนเส้นอเซลกับพี่กับน้องเขา
ค่ะ
เพื่อมันเป็น character character หนึ่งซึ่งการทำให้เรามีตัวตนอยู่บนสื่อโซเชียลอยู่กับพี่น้องเสียผมแบบ
ซีเรียสตลอดครับ
ครับซีเรียสเลยสวัสดีครับผมนุ่มโจครับ
ค่ะ
หัวหน้าวงสาวน้อยพ่อแมนเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งในการทำโซเชียลผม ผมเป็นผู้ชายแท้ แล้วก็เออยายแหลมโออีอาโอเออย่างนี้
ค่ะ
คือผู้ชายแบบปกปก ครับ โปลงเบเลงปลางไหม
บางลางเลย
โปลงเบเลงปลางครับแต่ถ้าเอาจริงแล้ว เหลือเวลาอยู่กับลูกทีมหรือเวลาประชุมงานงานก็คือส่วนงานนะครับ
ค่ะ
เราอาจจะสวมหมวกได้หลายหมวกหมวกนี่คือหมวกยูทูบเบอร์ หมวกนี่ก็คือหมวกการเป็นผู้บริหารหมวกนี่คือหมวกศิลปิน
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะสุดท้ายเนาะค่ะอยากให้บอสโจฝากถึง เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี บอส เอฟ ซี ด่าค่ะ ฝากมื้ออื่น
เมื่อนกับ คือผมว่าแหละบ่ได้ขอบ่ต้องมาหักผมมากไม่
ค่ะ
ครับหักได้ก็ดีแต่ว่า นะครับ แต่ว่าขอแค่แชร์ผลงานของผมแชร์ผลงานของพ่ออุ๋งอิ๋งแชร์ผลงานของพ่อโจ
ค่ะ
ผมก็คิดว่าคุณงามความดีที่ผมเคยทำมาให้วงการกับ เอฟ ซี หรือสั่งเสียงหัวเราะสั่งรอยยิ้มให้แฟนๆหวังว่าเพิ่นคงอาจจะคิดเห็นในตรงนี้
ค่ะ
ครับไม่ขออะไรมาก ขอแค่แชร์ ผลงานเพลงนี้ ถามมาวินาทีนี้คุณต้องการหนึ่งมาแรงหรือเปล่าเพื่อจะเบียดกับลูกเพื่อจะไปแข่งกับลูกผมไม่ได้ร้องเพลงแข่งกับอุ๋งอิ๋งนี่ครับ ผมไม่ได้มาเพื่อจะเอาชนะลูกนะครับ ผมไม่ได้ทำเพลงเพื่อจะเอาชนะลูกคนละอย่าง ให้ทุกคนโฟกัสไปลูกแต่ว่าคือนุ่มโจนี่ก็คือ ม้วนไปเฮเอไปน้ำกันม้วนซืนไปน้ำกันลูกแอไปน้ำกันเพื่อประดับ ประดับครับประดับหรือเป็นผลงานเพลงของตัวเองเป็นผลงานเพลงของวงพ่อได้เดินไปไหนบ่บ่อายเพราะว่ามันไหลต่อมาจากจบไปได้เท่แล้วไง
มักมวนเนาะ
ครับ ครับ
มักมวนมักเฮฮา
โอเค รู้เรื่อง
ก็ขอให้กำลังใจคนละ แค่สรุปว่าได้สำเร็จก็ดีใจหมดคือเก่าถามว่าความหวัง หวังไหม
หวังแล้วเนาะเฮ็ดก็ต้องหวังเนาะ
หวังน่ะเนาะหวังน่ะเนาะพ่อกับลูกมันต้องไปน้ำกันนะแม่
เออ
อ่าพ่อกับลูกต้องไปคู่กันเนี่ยขาดลูกกับบ่ได้ขาดพ่อกับบ่ได้วีนาทีนี่ มันต้องไปด้วยกันถูกไหม
คือถ้าได้ก็ดีไม่เอาถือว่าผมเตรียมตัวอยู่ได้ถ้าได้ผมก็ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงได้หนึ่งวันห้าแสนวิวหนึ่งวันแปดแสนวิว ไม่เสียใจแล้วก็เพลงนี้ไม่ดังก็ไม่เสียใจชีวิตผมมีอะไรให้ทำเยอะแยะ มีอะไรมีงานอะไรต่างๆให้ทำให้เยอะแยะดูแลวงดูแลบริหารพาลูกไปเห็นงานอันนี้ แล้วเรายืนอยู่ในจุดนี้แล้ว ไม่ได้ฝากความหวังไว้ว่าเพลงนี้ต้องดังถ้าดังแล้วกูจะรวยขึ้นกูจะ แบบชีวิตจะเป็นจะลอยได้จะห่อได้บ่แมนครับ เพลงนี้ถึงมันจะดีจะดังเราก็อยู่เหมือนเดิมเราก็ทำงานอยู่ที่วงพาลูกมนต์ซึนเฮ็ดชิปเฮ็ดหยังให้พี่น้องได้หายหาย หายทุกแมนให้มวนซึนปาร์ตี้มวนมวนโฮเซลไปคือเก่า
ค่ะ
ครับ บ่แม่นว่าดังแล้วต้องออกจากนี้ แล้วก็ไปที่อื่นยืนอยู่หอคอยเป็นแต่งตัวล้อๆบ่แมนครับผมก็ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม
ค่ะ
ถึงไม่ดังก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเพลงนี้แหละไม่ดังไม่เสียใจเพราะว่าเราได้คิดว่า เพลงนี้เนี่ย เป็นคนที่ผมคิดคอนเซปต์ผมจะได้เพลงแบบนี้ดนตรีแบบนี้เพราะว่าเพลงอีสานขนาดแท้มันหายไปเลยเด้หลังจากแดงจิตรกรเสียชีวิต
แม่
อาจารย์แดงอาจารย์ศักดิ์ภูเวียงเรื่องเพลงไอ้แมนมันนี่มันก็เงียบ เนี่ยเพลงแบบเนี่ยสไตล์แบบเนี่ยลูกทุ่งอีสานขนาดที่มันหายไปผมก็เลยว่า บอกกับทนายว่าเพื่อนเขาอยาก เขาอยากเห็นเพลงแบบ สไตล์พี่เมาวันเขามั่น
เหตุผลน้ำเน่ามันออกมาแมนค่ะ
หัวใจคิดฮอด เหตุผลเขียนไว้สิได้เหตุผลน้ำเน่า
แมนมันมาแบบนี้เลย
น้ำตาผ้าเรา
แมน
ผ้าเราผ้ารักคิดฮอดสิโอดเอาบอกอ้ายได้บ่นี่ผมเขียนให้ครูเพลงแบบนี้เลยว่าผมอยากได้แบบนี้
ค่ะ
แม้กระทั่งดนตรีนี่ขอว่าแบบนี้เอาพิณโป่งเอาเสียงซ้อเอาเสียงกีตาร์ กีตาร์พิณผมอยากได้แบบนี้บางแบบขอครูเพลงเลยแล้วก็เพิ่นมาไล่ดนตรีมาผมขอแบบนี้นะอาจารย์ไล่เมโลดี้แบบนี้แบบนี้เลย
ค่ะ
คือเป็นงานของผมที่ผมคิดคอนเซ็ปต์แล้วพอดีพี่เพชร ส่งให้พี่เพชรฟังพี่เพชรว่าป๋าคือสุดแท้เพลงนี้โอ้ดังแท้เพลงนะพี่เพชรเพลงนี้
ค่ะ
ฟังแต่ซื้อกับชนะแล้วพี่เพชรว่านะ ก็เลยว่าไอ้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 มาส่งผมแล้ว ทั้งที่ว่าผมเส้นทางนี้ ผมผมไม่ได้กระหายเรื่องความดังแล้ว ผมว่างไว้แล้วผมเป็นผู้บริหารแล้ว ผมไม่ได้เอะเจ้าของแล้ว ไอ้กับเป็นคนเอาเพลงโจเบเทมาให้ผมมันก็เลยทำให้ผมมีวันนี้
ค่ะ
ก็เลยว่าไอ้ไอ้พาผมมา
ค่ะ
ถ้าว่าเพลงนี้มันจะทำให้ดังจริงๆผมเอินไอ้มา ไอ้มาเฟียน้ำผมซะ ไอ้แล้วก็ว่า แล้วกำลังฟิตหุ่นเจ้าของ
ค่ะ
ให้ไอ้ได้ไปน้ำแน่แล้วว่าไอ้อยากกลับสู่วงการแบบย่างแบบสง่าผ่าเผยอีก
ค่ะ สุดยอดค่ะ เสียงแบบ คือเข่าทางบอสโจนะจ๊ะพี่หน่อยเพลงนี่เข่าทางบอสมาก
แล้วมีคนเปรียบเทียบว่า อย่างนั้นอย่างนี้ผมก็เลยว่าถ้าผมเอาผมไปเปรียบเทียบใส่ ไผ่พงศธรเพชรสหรัฐมนต์แข้งแกนคุณชาตินี้กูก็ไม่ได้ห้องเพลงจักเสีย
สำหรับพี่หน่อยสุดยอดอีพี่หน่อยฟัง
นุ่มโจห้องจนข้อแตกห้องจนห้องมือแตกจะบ่จังไหนกับบ่มวนซ้ำเพชรสลัดจังไหนกับบ่มวนซ้ำมวนแค่แก่คุณ แต่ว่าถือว่าเป็นเอกลักษณ์ไผเอกลักษณ์มัน
ตัวตนไหมตัวตน
เอาความรอแม่แข่งที่ล่ะ
เออ
อ่า
อ่าหยอกหยอก
นี่เรามันมีดีไผดีมัน
อ่ามวนมวนมืน
มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปนี่ล่ะมันเลยมีบาดฉิวนี่ล่ะนี่ล่ะนี่
เออ
เขาก็เลยฉิว เบ้าตรงไหมเบ้าปกปกแต่ว่าบ่มีผิดบ่มีภัยดอก
ค่ะ
เบ้าเนื้อหัวมวล
ค่ะ
ครับกับฝากกดติดตามนะครับ YouTube ช่อง
กินติมา
กิติมาสตอรี่
อาชิตะชุมแพ
อชิตะชุมแพ ช่องกระบับไก่นะจอยนะครับ พวกคุณหนุ่ย นะครับฝากไว้น้ำ นะครับโชเฟอร์ ธนดล ครับ แล้วก็ว่าจะเป็นยูทูบทุกช่องนะครับแต่ว่าถ้าเพลงนี้เกิดเผอิญฟุกแล้ว สมมติฟุกถึงที่สุดหนึ่งวันสองล้านวิวเหรอ แบบฟุกแบบที่สุดแม่คิดมาถึงสิแม่
ไปเสียสองหมื่นเหรอ
ฮะ
ไปไปเสียสองหมื่น
อีกแล้วบ่อีกแล้วบ่ใส่ชุดเพชรเลยเสียนุ่นถ้าได้สองล้านเสียนุ่นใส่ชุดเพชรพร้อม
แต่ว่า มันเกิดเป็นไปไม่ได้หรอกเพื่อนมันจะอยู่ที่สูงสุดคาดว่านะ หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวก็ดีใจแล้วละ
ล้านหาพี่หน่อยว่าประมาณบ่เกินเนี่ย
บาท
แน่นอน
มันหายากเด้ตั้งแต่หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็ยังยากค่ายยักษ์ใหญ่ก็ยาก
บ่ยาก ไม่ยาก
ได้ยินนี่หล่ะ
พี่หน่อยว่าประมาณอยู่ประมาณล้านห้าเนี่ย
สามสิบวิให้ยืนหนึ่ง
พี่หน่อยนุ่นเนี่ย
เออ
สามสิบวิ
เดี๋ยวผมถามยูทูบเบอร์เนี่ย เวลาปล่อยเพลงไป กับไล่ขึ้นมาบางคนว่าไม่ต้องไล่หรอกไม่ต้องไล่หรอกปั่นวิวผมว่าไล่ดีเด้
ดี
ที่ช่วงแรกอ่ะ
ไล่ขึ้นมาเพื่อจะแบบว่าเอ้าบางคนกำลังขับรถคันบางคนบ่หูหรือลืมก็ไล่ขึ้นมากอ่ะเอาพี่น้องไป
แม่
อ่า
ไปเขาไปแช่ไปเชี่ยแม่ บางคนเพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นสิแบบว่าหรือมุมมองว่า ไล่สดทำไมรีบลงรีบลงคนจะได้ไปปั่นวิวผมว่าบ่แม่นเด้แม่นบ่
ไม่เกี่ยว บ่เกี่ยวยิ่งคนจะได้รู้แมน
น่าเถียงกันแม่นบ่ ผมว่ายิ่งไหลล่ะ
สำหรับเราทำ YouTube เราจะรู้ไง
น่าสำหรับคนทำ YouTube แม่นบ่
ใช่
ยิ่งไหลล่ะยิ่งดี
แมน
คนจะได้รู้คนจะแบบ
ค่ะ
คือกระตุ้นแม่แห่งกระตุ้นให้เป็นผู้บอก
แบบ ช่วงแบบถึงแล้วนะ
แมน
แห่งบอกแห่งประชาสัมพันธ์ไง
แต่ว่ามืออื่นพี่หน่อยได้บอกสิกับ เอฟ ซี พี่หน่อย
เอาเลยฮอดเจ้าบังเศร้าไล่ขึ้นทุกช่องรถโสกันโสกันโทรมาหาผมก็ได้โทรมาแล้วสัมภาษณ์ผมก็ได้
พี่หน่อยได้ว่า ค่ะ
ผมสิล่อ
ช่วงช่วงปล่อยเพลงนี่ให้ปั้นเพลงบอลโจกับเอิญฮักนางเอกหน่อยคู่กันเลยมันเสด็จวิวแม่
เอา กลับไปกลับมาแม่ยอดวิวกลับไปกลับมาได้ไหม
พ่อได้แสนหนึ่งลูกก็ได้แสนหนึ่งพี่หน่อยว่า
แม่นอันนี้ก็คือ อันเบาหยอกกับลูกเนาะว่าพอขอหานิดแน่เพราะมันได้มาไล่คนน่ะนะ เขาอัดฉีดพอมาสี่หาเงินมาได้ลูกสะดอกร่วมกันแล้วสะดอกพ่อใส่หมื่นหนึ่งจะได้
เออ
เออ
อาชีพ
เพิ่นบ่ยอมนี่ที่แรกเพิ่นบ่ยอม
ค่ะ
เพิ่นอย่างหนึ่งสิบมือก็เลยว่าลูกหนึ่งในสี่หามือมันก็สุดยอดที่สุดของมนุษย์ที่กลายเป็นศิลปินได้ตอนนี้ก็ได้เรียกว่าพอขอหาวีแล้วจะเนาะ พอขึ้นหาวีแล้วลูกอันดับหนึ่งจะปิดวงเลยสะดอก พอขอขึ้นแค่ว่าเอามาไล่ซื้อตัวเดียวแต่ว่ามือนี้ไปเมืองมาแล้วแล้วไปเบิ่งเบิ่ง feedback จะหันมานี้อันนี้พูดดีมีเหตุผล ให้พ่อโจหนึ่งในด้านมาแรงหมวดทั่วไปไหม
แมนแมน เอฟ ซี พี่หน่อยอีดี
แล้วหมวดเพลงให้หนึ่งมาแรงหมวดเพลงไหม
ให้ลูกสาว แมน
เนาะแต่ว่าสันพอได้ถึงที่หนึ่งหมวดเพลงกับหมวดทั่วไปก็อย่าว่าพอเด้
ทั้งสอง
อ่า
อ่า
อย่าๆไปถึงอุงอิงเด้อลูกเด้อสันมังอยู่คลิปนี้ก็อย่าว่าพอเด้อ
อ่า
อ่า
เอฟ ซี พอก็มีอยู่ใด
เออ
หมานหมานหมาน
อ่า
คุยต่ออีกแล้วปะนี่ เขาก็ได้ฉิวอีกวะเนี่ย
เออ เอาสรุปมืออื่น
อ้าว
ครับมื้อเก้าโมง
ค่ะ
ไปซอยกัน
เช้าครับ
ค่ะ
ขอกำลังใจ
ไปซอยกัน
ขอกำลังใจคนละแชร์
ถามถามบ้านชิวได้ตอนนี้มีอยู่เก้าร้อยกว่าคนแล้วบ้านชิว
บ้านคิวอ่ะ
ฮะ
บ้านชิวมีอยู่เก้าร้อยกว่าคนเหรอ
บ้านฉิวน้ำจัว
แม่
เออ
ฟาดเก้าร้อยแล้วบ่อ้าวพี่ลอยพัดได้ข่าวได้ดี
อยากฝากไปถึงอยากฝากไปถึงมาคนที่ยุกไปบ้านฉิวน้ำจัว มู่เจ้า
คนเราเพื่อนให้เพื่อนให้เป็นผู้ดูแลผมยอมรับกันเออโอ้ยเดี๋ยวฝากพี่น้องแนวพันเอ็ดแล้ว
เดี๋ยวผมถามเนี่ยมู่เจ้าเขาเขาเขาไปหาสแต็กยังนี่
เขาแล้วเด้อ
ที่นี่บ้านฉิวน้ำโจนี่
พัดได้ข่าวอยู่พี่หน่อยพัดได้ข่าวอยู่
อยู่จะซื้อคือแขวข้างเทิงว่าเป็นบ่
ให้ถามความรู้สึกหนะครับ บ้านฉิวกับบ้านฮักเนี่ย
อันไหนมักกว่า
มักมัก
มีความรู้สึกแบบไหนอ๋อเพลงสิออกมือเนี่ย
ข่อยบ่ได้ชี้ให้ผู้ใดไปอยู่บ้านนั้นบ้านนี้
เออ
มันแล้วแต่เขาเจ้าแต่ว่าผมถามมาบ้านชิวน้ำโจนี่เขาไปหาสแต็กยังจะนี่
ไปไม่ได้รู้เรื่องเล่นวะ
คือบ่อยู่ซื้อแขวข้างเทิง
เขาฮักแบบชิวๆฮักแบบ
เขาไปแบบไหน
ฮะมันคิวเหรอ
ชิวๆไหม
ฮะ
ฮักแบบชิวๆไหม
เขาพอหักพอคิ้ว
อ๋อ
คิวคิว
คิ้วนี่นะชิวชิว
แม่นบ่ โอ้
คันคันว่าฮักนี่เพิ่นบ่ไปอยู่เป็นครอบครัว
ฮักคือ
แมน
เด้
ว่า
แต่
แมน
อยู่ไผอยู่มันเด้
ว่าสันคนมันบ่หักก็คือว่าหักบ่
ถูก
ฮักคือปนแมงแข้งไหม
อ่า
ตั้ง
โอ้ยกูฮักมาแค่นี้แล้วกูชิวมันแท้กูฮักมันแท้วะแบบนี้ไหม
เออ ฮักคือปนแมงแข้ง
เออ
โอ้ตั้งแต่หัวน้ำหอมก็ยังฉิวดอกสารคนที่บ่มัก
เออเออ
อีหลีที่มีเก้าร้อยคนอีหลีบ่เนี่ย
พันเอ็ดแล้วเนี่ย เห็นไหม
บ้านฉิวบ่นี่โจบ่นะ
พันเอ็ดเลยไหม
ป๊าด
เขาสิ
อันนี้อันนี้เป็นบ้านแรกเลยบ่เนี่ยเดี๋ยวจะมีบ้าน
บ่รู้เรื่องเลยบ่บ่บ่รู้เรื่อง
บ้าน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 ฮักโจอยู่มูนินอันนี้อีกเป็น
เมียน
โอ้ยเขาทางหาผมมาเศร้าไว้
แต่ว่าเพิ่นมาขอไอ้เห็นมาเดียวติเห็นมาเดียวโพด พอดีเพิ่นก็เลยทักมาผมก็เลยเอาสะดานมวนก็เฮ็ดไป เอาเฮ็ดไปสูสะดานมวนเข้าไป
เอา
เขาสิเรื่องผมไปเป็นผู้ดูแลผมนี่เลย
พวกเขาไปอะเข้าไป สันว่ามันมวนน่ะนะ อยู่ซื่อๆดีกว่าถ้าผมว่าอีหลี บ่ต้องเข้าไปดอก
บ่
แม่นคืออยู่ซื่อคือแขวของเทิงนี่
เอา
ฝากไปถึงอยู่นี่นี่ที่มันบ่ต้องเข้าไป
เอาว่าอย่างนี้ คันว่าคิวกันกันเห็นว่าสิร่วมมาไล่มาให้อยู่นี่ล่ะ
บ่โอ้ยอันนี้คือมันแล้วแต่เพิ่นเอานั่นน่ะ
มันยังเดสิเนี่ย
อยู่ซื่อๆดีกว่านะผมว่า อยู่ซื่อๆดีกว่าเอาขอบคุณครับผม
โอเคครับ มืออื่นมืออื่นซอยกันนะครับเก้าโมง เอา